วันนี้น้องก้อยขออนุญาตมาสัมภาษณ์คุณลูกค้าเจ้าของรถโตโยต้ายาริสที่ไว้วางใจให้ Top Car Glass ดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ที่ลูกค้าเลือกมาติดฟิล์มที่ Top Car Glass เนี่ยค่ะคุณลูกค้ารู้จักร้านเราช่องทางไหนคะ
ก็ search จาก Google ก็เจอท็อปคาร์เนี่ยครับก็อยู่ในอันดับต้นๆก็เลยคลิกเข้ามาดู ก็ได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ พอได้ติดต่อเข้ามาทางร้านเนี่ยเกินความคาดหวังนะครับว่าเราติดต่อมาช่วงเย็นละมีการติดต่อกลับ ถือว่าค่อนข้างเร็วค่อนข้างรวดเร็ว ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าเราจะเลือกที่ร้านนี้ เพราะว่ามีการให้คำแนะนำที่เสริมจากไอสิ่งที่เราดูจากเว็บไซต์แล้วเราได้ข้อมูลที่มันลึกขึ้น มีการบริหารจัดการในการจองคิวดีมากครับ อันนี้เราคาดหวังว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งเพราะช่วงนี้มันคนเยอะเนาะ
ค่ะ season หน้าร้อนด้วยแล้วก็เทศกาลเพิ่งผ่านไปใช่ไหมคะลูกค้าจ๋า
ใช่ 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 พอบอกว่าพรุ่งนี้มีคิวโอ้มันเกินคาดเพราะว่าเราต้องการด่วนจริงๆ
ปัญหาที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนฟิล์มใหม่เนี่ยค่ะเป็นเพราะอะไรคะ
ด้วยอายุการใช้งานมันค่อนข้างนานแล้วนะครับตอนนี้หน้าร้อนฟิล์มใครไม่ดีเนี่ยมันก็จะให้เห็นผลเลยที่เลือกวีคูเนี่ยนะครับเรามั่นใจในตัวสินค้าอยู่แล้วพอทางน้องก้อยแจ้งโปรโมชั่นมาก็ว้าวอะครับ
อ๋อโปร
ใช้คำว่าว้าวแทบไม่ต้องตัดสินใจเลยเพราะว่ามันคือฟิล์มที่เราชอบอยู่แล้วอยากใช้เขาอยู่แล้ว
จริงพอน้องก้อยเสนอแพ็กเกจแล้วก็ราคาแล้วก็โปรตอนนี้ของท็อปที่จัดให้
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ลูกค้าเลือกติดบานหน้าเป็นตัวพรีเมียมเข้ม Royal Privacy ตัวนี้เป็นฟิล์มที่กันความร้อนได้สูงสุดของ V-Kool เลยนะคะแล้วก็รอบคันลูกค้าใช้เป็นตัวรองท็อปเพื่อเป็นความ
ครับ
balance กันแล้วก็
ครับ
ราคาที่โอเคมากๆเลย
ซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์เลยคือต้องการเรื่องลดอุณหภูมิของภายในตัวรถเพราะเราจะเน้นใช้งานช่วงกลางวันประทับใจอะครับทั้งเรื่องการบริการตั้งแต่เริ่มติดต่อเข้ามา
ค่ะ
เรื่องการให้ข้อมูลเรื่องโปรโมชั่นต่างๆเรื่องแนะนำสินค้าก็ต้องขอบคุณทางแอดมินหลักอำนวยความสะดวกเราในการเช็คเส้นทางให้ก่อนเลยว่าคุณใกล้ตรงนี้นะช่วยจัดสรรในการเดินทางให้ด้วยมันผมว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ในการ service อะ
เป็นเรื่องเล็กน้อยๆแต่ประทับใจลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พอมาถึงที่ร้าน
หน้าร้านค่ะ
ต้องคนนี้เลย
เรื่องมากอยู่ค่ะ เวลาจะไปไหนคือ first impression เนาะในการบริการสำคัญมาก
ค่ะ
แต่ที่นี่มาถึงแม้กระทั่งพนักงาน ยังไม่เริ่มงานเลย เขาก็กำลังทำความสะอาดอยู่แต่เขามาต้อนรับบอกจอดรถตรงนี้ ถือว่าแบบประทับใจมากพอเข้ามาถึงคุณป้าแม่บ้านนะคะ ก็น่ารักอีกเห็นเรานั่งอยู่ตรงนี้นั่งทานข้าว คุณป้าก็มาเปิดพัดลมให้เอาน้ำมาให้เนี่ยคือนี่คือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากแนะนำเพื่อนให้มาใช้บริการที่นี่นะคะ ก็คือนอกจากเราได้สินค้าที่มีคุณภาพดีแล้วเนี่ยเรายังได้การบริการที่ประทับใจทั้งพนักงานทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ในฐานะน้องก้อยก็เป็นเซลล์ที่นี่นะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของ
ครับ
Top Car Glass เป็นพนักงานก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าจริงๆที่ไว้วางใจเลือก
ครับผม
Top Car Glass ลูกค้ากระจกแตกติดฟิล์มแท้แน่นอนนะคะโปรดีๆนะคะสามารถติดต่อ Top Car Glass ได้ทั้ง4สาขานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>